ดีจ้า วันนี้เราจะมาพามาใส่เบ็ดเนาะจ้ะ ใส่เบ็ดในสาตะของจ้ะ นี่เนาะ อาหารมันกะ เป็นซีซ่อนจ้ะ เราจะใส่อัปปลาดุกเนาะจ้ะเนาะ มันจะได้บ่เนาะ เอาเอาซีซ่อนเป็นอาหารมันจ้ะ นี่เนาะ เราก็เริ่มเสียบจ้ะ
ล็อกเขา
นี่เนาะให้มันลอยจักหน่อยจ้ะ จ้ะเนาะ ว่ามันจะได้บ่เนาะ เบ็ดบ่จากหลังดอกจ้ะนี่ เกิดอย่างจมจ้ะ หนานี่ก็ใส่ในหนองตะของกินก่อนจ้ะ เพราะฝนมันบ่ทันมา ไป อืม ต้องให้มันแลนได้จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง คือมันจะโดนอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าจะป้าหยังเนาะ นั่นจ้ะ โอ้ โอ้ ปลาหมอ
เออนั่นแหละ
นี่จ้ะ เอ้า ตัวใหญ่
นั่นเอาอะ
สาวบ้านนาก็ใส่เบ็ดบ่ทันแล้วเนาะจ้ะเนาะ พอดีมันโดนกันเลย มาเอาก่อนจ้ะ นี่จ้า ได้หนึ่งตัว ปลาหมอตัวใหญ่ๆนะจ๊ะ หนึ่งตัวจ้ะ
ลูกใหญ่อยู่นะ เอ้ยก็เข็มเลยดี
ประเดิมคันแรกจ้ะ ปลาหมอ นี่จ้ะ
ไปสั่งไป
พี่น้อง
โดนแล้ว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 
ป้าถึกเบ็ดแล้วจ้า มาถือทางให้
จับทางไว้จับทางไว้ ทางเนาะ
นี่พี่น้อง โอ้โห
เอ้ยปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน นี่จ้ะ นี่เนาะ ต้นเบ็ดเฮาจ้ะโชว์หน่อย ใส่คู่มันสิบ่เต้นออกบ่ฮึ
นี่
นี่จ้ะ เต้นออกบ่ล่ะฮึ
ใช้กระช่าง
ใส่เนื้อต่อเนาะจ้ะเนาะ น้ำก็เปื่อน นี่จ้าพี่น้องโอ้ยปลาดุกใหญ่ เร็วเร็วเร็ว ปลาคอบ่แม่นปลาดุก ปลาคอ โอ้ยบ่ถนัด ปลาคอเนาะ โอ้ยหลุดบ่ นี่นี่นี่ อ่ะอ่ะ
นี่วะ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน โอ้ตื่นสาวโอ้พี่น้องถืออีกแล้ว
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป้าอย่างน้อบัดนี้
อ๋อ
โอ้ปลาคอปลาคอ
พอเถอะ
โอ้
นี่
โอ้สองโตเลย
นี่
นี่นี่ต้นนึง อันนี้ถือบ่
มา
อันนี้บ่ได้ใส่ไปต่อจ้ะพี่น้อง มาย่ามยามมื้อเช้าเนาะ นี่จ้ะพี่น้องสองโต ปลาช่อนเนาะจ้ะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ออกได้บ่ รู้สึกแบบนั้น ขาบเต็มที่เนาะ
มา อืม
นี่จ้ะ นี่อีกตัวหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็มาย่ามน้ำมาเศร้าเนาะจ้ะเนาะ นี่ในบ่อตัวเองจ้ะ
อืมเท่าไหร่
โอ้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 
เงา เงา
เกือบรุดเกือบรุด นี่จ้าพี่น้อง นี่เนาะ ใส่เบ็ดเมื่อคืนเนาะจ้ะร่วมทำมือเศร้าเนาะ ปลาช่อนสอง ปลาหมอหนึ่ง ตะเพียนหนึ่งจ้ะ ก็พอได้กินเนาะจ้ะเนาะใส่เบ็ดในสาตะของเนาะ นี่จ้ะ